โอเคสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนบูทลมกันนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาสอนบูทลมกันนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นบูทมีดหรือบูทไม้ก็ได้นะครับ การบูทลมนั้นเราสามารถบูทได้ทั้งไม้ทั้งมีดนะครับ นะมันจะเป็นแบบนี้นะฮะทำนองนั้น กฎข้อแรกเลยนะครับ ข้อแรกก็คือห้ามกด W ครับ ใช่ ตอนที่เราฝึกบูทมันอาจจะเผลอกด W แล้วมันก็อย่างนี้ไม่ได้ ทำนองนั้น พอเราไปกด W นะครับ วิธีการบูทนะครับ เราต้องกด AS ลองกด AS โดยไม่ต้องกดปุ่มอื่น ปุ่มอื่นไม่ต้องมีนะ กดแค่ปุ่มที่ผมบอกพอ AS มันจะเป็นแบบนี้ A กับ S เห็นปะ ซึ่ง AS เสร็จ ปุ่มอะไรต่อ ปุ่ม คลิกซ้ายครับ AS คลิกซ้าย จะเป็นอย่างนี้ คลิกหนึ่งที แป๊บนึงเอาไปใกล้กัน AS ค้าง คลิกซ้าย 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 มันจะเป็นแบบนี้ ถูกปะครับ โอเค AS คลิกซ้าย ชิป คลิกขวา space bar เดี๋ยวไปลองครับ ก็กด AS กัน AS ห้ามกด W นะฮะ อย่าลืม <laughs> ไม่ติดนะ AS AS คลิกซ้าย คลิกขวา ความจริงชิปไม่ต้องกดก็ได้นะครับเอาจริงๆแล้ว เราต้องหันหน้าจอให้ตรงกับตัวด้วยนะครับ ถ้าหันแบบนี้มันจะบูทไม่โดนนะฮะ มันจะเตะ ถ้าเอากลางจอไปแบบนี้ แต่ถ้าเอากลางจอไปไว้ตรงตัว มันจะติดนะครับ อย่างนี้ ทำนองนั้น เราต้องคุมจอด้วย มานี่ปุ๊บ แล้วก็ปรับจอให้มันตรงด้วยครับ ทำนองนั้น S คลิกซ้ายคลิกขวา space bar แทงจากด้านหลังได้ครับ แต่ด้านข้างเหมือนมันจะยากนะครับ มันน่าจะไม่ โอกาสได้น้อยอ่ะ ถ้าด้านข้างเห็นปะ อาจจะไปล็อกตัวอื่นอ่ะ ด้านหน้าโอกาสโดนสูง กับด้านหลังนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง แต่ด้านข้างไม่แนะนำนะครับ มันจะบูทยาก ซึ่งวิธีการบูทไม้ก็เหมือนกันเลยนะครับ กด AS แล้วก็คลิกซ้าย คลิกขวา space bar นะครับ AS คลิกซ้าย คลิกขวา space bar นะครับ คลิกซ้าย คลิกขวา space bar มันก็จะคลิกเลยนะครับ ถ้าเป็นไม้ คลิกขวา คลิกซ้าย คลิกขวา space bar AS คลิกซ้าย คลิกขวา space bar นะครับ ทำนองนี้ อาจจะเร็วไปหน่อยนะครับ AS คลิกซ้าย คลิกขวา space bar AS คลิกซ้าย คลิกขวา space bar ทำนองเนี้ยนะครับ ไปครับ โอเค ทำนองนี้แล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยนะครับ เจอกัน